VIP VIP จ้า VIP
ใน รู้เลยใน เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ใน บี แล้ววงก็บีบอีก ผมไม่ต้องการระเบิด คุณจะเอามาทำไม
10 ชุด
ตายตายตาย วุ้นมันอู้ทำไมมันต้องอยู่ข้างหลังวะ
5 6 3
แม่งอ้อมหน้าอ้อมหลัง
5 6 4 5 6
พยายามจะอ่อนโยนก็เลยต้องใช้เสียงนี้ครับแล้วเพิ่ง
7 5
ระเบิดอะไร
3 4 5 3 7
เป็นเหี้ยอะไรวะ
5 3 5 3 7 5
เอ้าคุณไปไหนอ่ะ
4 7 6 3 4 6 3 7 6 3
เอ้า
นี่ 6 4 7 3 4 7 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ชุดได้พี่น้อง10ชุดฮานอย VIP แนวทางนะคะแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ไม่ได้สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ สูตรเด่นสูตรเด่น ที่เท่าไหร่ที่22พิเศษจ้ะพิเศษเฮ้ยไม่ใช่ VIP